เพื่อน เห็ดแครอท อืมเห็ดแครอท เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมดู ดูเป็นพวงเลย เป็นพวงพวงเลย ลาซานะ
Sí.
ขึ้นเยอะมาก ขึ้นจนขี้เกียจแล้วเห็ดแครอท ฝั่งสเปนเขาเรียกมิสกาโลส นารังค่ะ
Dile, ya está.
โอ้ยกี่ดอกวะ เนี่ย
Dile, no, no está.
กี่ดอกวะหนึ่งสองสามสี่ห้าอุ้ยมียังเหลืออีก
Dile, mira. Mira.
ยังเหลืออีก นี่ หกดอก หกดอกที่เดียว
Mira, mira.
เพื่อนๆดูเห็ดแครอท เห็ดแครอท เหมือนมาปลูกไว้นี่ดู ดู นี่ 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 นี่เห็นไหม เหมือนมาปลูกไว้ ตรงโน้นก็มี อยู่ข้างในก็มี นี่ นี่ ตรงนู้นตรงนู้น
Mira aquí.
ตรงนู้นก็มี เหมือนปลูกไว้เลยทุกคน เยอะมาก พี่แดงให้แฟนพี่แดงเก็บนะ พี่แดงจะเป็นคนถ่ายคลิป หนึ่งดอก สองดอก แต่ซ่าหนู โอ้ย
Este es.
โอ้มุดไป อยู่ใต้ต้นสนน้อย ต้นสนพุ่มน้อยๆมันเข้ายากนะต้นนี้
Oh, ya se me ha roto.
แตกแตก <laughs> อย่ามองหัวล้าน <laughs> โอ้ยเยอะมาก เยอะจนไม่รู้จะเก็บยังไงเนี่ย นี่ดูสิ ที่เดียวนะเนี่ย ที่เดียวนะ เกือบสามสิบดอกมั้งเนี่ย
Mira esto.
อืม โอเคโอเค
¿Eh?
อืมก็โอเค นี่ นี่ดู นี่ดูดู นี่ดู ดูสวยไหมเพื่อนๆ อันนี้เห็ดแครอทเก็บเมื่อกี้นะ ที่เดียว ที่เดียวสิบดอก สิบดอกเลยที่เดียว เห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆ โอ้ย เห็ดแครอทนะ เก็บไม่หวาดไม่ไหวจริงๆเลยปีนี้เยอะมาก เยอะจริงๆ ดูดอกนี่ใหญ่มาก ใหญ่เท่าบ้าน <laughs> ดอกใหญ่เท่าบ้าน นี่เห็นไหม สวยมากเลยยังไม่เน่า ยังไม่มีหนอนเลย ที่จริงพี่แดงไม่ได้ถ่ายคลิปหรอก ถ้าแฟนพี่แดงอยู่ไกลก็ไม่ได้ถ่ายนะ เก็บเก็บเก็บ เพราะเพราะว่าแฟนพี่แดงเป็นคนเก็บเห็ดนี่เนาะ เห็ดแครอท พี่แดงจะเก็บเห็ดผึ้งนะจ๊ะ เห็ดแครอทให้แฟนพี่แดงเก็บ <laughs> เห็นไหมได้เยอะมาก ได้ไปก็ไปแจกนะเพื่อนๆ แจกญาติแจก อ่า เพื่อนบ้าน
De momento, ¿eh?
เก็บ เก็บหอบมา พี่แดงหอบตะกร้านี้
Tampoco.
<laughs> หอบตะกร้า นี้
Voy a hacer eso.
หอบเห็ดตาม
Mira, bien sa.
Eso viejo.
No, viejo.
Eso sí gusano.
¿Dónde ves tu gusano?
Ese
¿Dónde lo ves?
está muy viejo.
Está porque sale así de ese color, pero no.
Mira, y tú calvo hay, hay sangre.
Bueno, deja mi calvo. Ya está este. Depende de dónde sale, tiene.
¿Y por qué no pones gorro? Mira.
Porque ahora lo pierdo.
Mira, mira. เห็นไหมเห็นไหมทุกคน
Hostia, ya había un mo- ahí hay un montón, eh.
ได้เยอะ เยอะมาก เยอะจนขี้เกียจเก็บแล้วแหละ
Sí, mira mi robot.
คลิปเห็ดแครอทก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ชอบก็กดไลค์พี่แดงด้วยนะคะ เพราะว่าเหนื่อย เหนื่อยมาก เพราะว่าเราไปไกลมากเนาะ ไปขึ้นเขาไกลมาก ขับรถไปไกลแล้วก็ต้องขึ้นเขาอีกด้วยเนาะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน ที่จริงตั้งใจจะไปหาเห็ดผึ้งแหละ แต่มันไม่ไม่ค่อยมีก็เลยทำคลิปเห็ดแครอทไปด้วยเนาะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ จบคลิปประมาณนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า